ขอพาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ที่จะทำให้คุณได้ใกล้ชิดกับเรื่องลี้ลับสยองขวัญ ใกล้ชิดราวกับว่า คุณกำลังนั่งติดวิญญาณดูรายการนี้อยู่ และวันนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับเรื่องเล่าเขย่าวขวัญจากต่างแดน เมื่อรุ่นน้องของคุณตีตีไปเที่ยวที่อุทยานแห่งหนึ่ง และได้ทำบางสิ่งบางอย่าง จนทำให้ถูกวิญญาณตามกลับมาด้วย
มึงออกไปมึงออกไปแฟนเนี่ยอยู่บนเตียงคนเดียวแต่เงาที่ทอดออกไปเนี่ยมีอีกคนนึง
และสยองขวัญไปกับภาพเหตุการณ์จำลองเรื่องโรงแรมหลอน และเกร็ดความเชื่อที่เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตัว สิบ ข้อ เพื่อไม่ให้โดนผีหลอกเวลาไปพักในโรงแรม พลาดไม่ได้กับประสบการณ์ขนหัวลุกของคุณส้มอมราที่ถูกผีหลอก
เขาก็ขยับตัวจากมุมห้องอ่ะเข้ามาใกล้ๆอ่ะเขาก็คลานขึ้นมาบนเตียง
เชิญพบกับนั่งติดผี The Shock on ที วี
สวัสดีครับผมป๋องกพลทองพลับครับ
ผมนัทเดอะช็อคครับ
ผมติติเดอะช็อคครับ
ต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการของเรานะฮะนั่งติดผี The Shock on ที วี ทุกวันอังคารสี่ทุ่มฮะทางช่องวันรายการที่พาทุกคนนั้นไปสัมผัสใกล้ชิดกับโลกหลังความตายโลกของวิญญาณเรื่องตื่นเต้นเรื่องน่ากลัวเรื่องสยองขวัญโดยพวกเราทีมงาน The Shock ครับ
ครับผม
นะฮะวันนี้รายงานตัวครบนะฮะ
ครับผม
นะและอีกหนึ่งขาดไม่ได้ครับนั่นคือพี่วินครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่วินครับ แน่นอนว่าวันนี้ฮะรายการเรานั้นจะอัดแน่นไปด้วยความสนุกสนานตื่นเต้นและทึกขวัญทุกวินาทีครับ
ครับ
หลังจากเทปที่แล้วนะผมได้นั่งประชุมกับพี่ติตี
ใช่
เดี๋ยวนะพวกประชุมกับใคร
พี่ติตีไง
สองคนเนี่ย
สองคน
ประชุมกันสองคนอ๋อ
สองคน บางทีก็ video conference กัน
ใช่
นั่นแน่
มองหน้ากัน
เหรอ
เรื่องนี้มันมันสมัยใหม่
ครับ
เราก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยพี่ตีสัปดาห์นี้เราจะเอาใครมาเล่าดีกว่าไหมหรือว่าผมจะเล่าดีพี่ตีดี
ใช่ ครับ อ่า
วันนี้ผมก็เลยคิดกับพี่ตีว่าพี่ตีถ้างั้น
ครับ
เอาเรื่องพี่ตีดีกว่า
ครับ
ได้
หาสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ให้ได้ฟังกันแล้วก็ขนลุกกัน
ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย เริ่มไหมอ่ะเอายัง
เอาเลยฮะ
เอาไหมผมพร้อม
ถ้าพร้อมก็มาฟังเรื่องนี้เลยครับเชิญฮะ
ได้ครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเพื่อนของรุ่นน้องเล่าให้ฟัง เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
โอ้โห
น้องเขาเนี่ยหลังจากเรียนหนังสือจบแล้วก็ได้งานครับ ทำงานอยู่ที่นั่น ระหว่างทำงานเนี่ยก็เช่าบ้านเช่า เป็นบ้านหลัง กลางๆมีสามห้องนอนก็อยู่กับเพื่อนอีกสองคน
อืม
ตัวเขาเนี่ยทำงานเป็นพวกนักแปลครับเป็นนักแปล ก็เขาอยู่ชั้นชั้นบนนะเพื่อนเขาอีกสองคนอยู่ชั้นล่าง ช่วงนั้น ก็มีแฟนแฟนเนี่ยเป็นคนต้องเรียกคนท้องท้องถิ่นแล้วกันเป็นเป็นฝรั่ง
ครับ
ก็มีแฟนเป็นวิศวกรนะทำงานก็วุ่นไปวุ่นมาเนี่ยแหละแต่เขาก็มีบ้านของเขามีอะไรก็นัดเจอกัน มีช่วงวันหยุดได้ไป พักผ่อนกันที่อุทยานแห่งชาติเขาเรียกว่าเลควูด
ครับ
มีต้นไม้มีบึงมีกิจกรรมให้ทำอ่ะ ก็ไปเที่ยวกันขับรถไปเที่ยวหลังจากทำกิจกรรมเสร็จเนี่ยก็เดินกลับกัน เดินกลับไปที่บ้านพักต้องไปเอารถก่อนแล้วก็ขับเข้าไปที่บ้านพักขากลับเนี่ยครับเขาผ่านดงต้นไม้ผมก็ไม่รู้ต้นอะไรแต่มันสูงๆอ่ะพวกต้นสนน่ะ แฟนเขาก็บอกกับน้องคนไทยเนี่ยว่าแป๊บนึงปวดท้องฉี่จังเลยฉี่หน่อย กำลังจะห้ามแต่ห้ามไม่ทันบอกว่าอย่าเพิ่งเลยเหมือนกับข้างหน้าก็ได้นี่มันป่าเก่าเขาหันไปก็เห็นแฟนเขาเนี่ยฉี่ใต้ต้นไม้เลยฉี่เสร็จ เฮ้ยฝรั่งคงไม่ถือช่างมัน ก็เดินกลับไปถึงที่รถ พอไปถึงรถแฟนเขาขึ้นนั่งขับนะนั่งขับซ้ายนะ จะขับปุ๊บเขาเข้าเกียร์ไม่ไหวอะ รู้สึกหมดแรง
อืม
เหมือนหน้าจะมืด
ครับ
มาขับแทนหน่อยสิ
เออ
ก็ลงจากรถขยับไปนั่งข้างขวาแฟนเขาก็ผู้หญิงน้องผู้หญิงก็มาขับแทน พอไปถึงที่พักก็เป็นรีสอร์ทที่ผมบอกนะฮะ ไขประตูเข้าไปได้เนี่ย ผู้ชายเนี่ยพอเอาเอาก้นเนี่ยหย่อนลงบนเตียงปุ๊บก็วูบไปเลย
ครับ
คือหลับไปเลย หลับโดยที่ขาเนี่ยยังอยู่ข้างนอกเตียงนะนั่งปุ๊บแล้วก็เงี้ยฟุบหลับไปเลย แฟนนึกว่าคงคงเหนื่อยมากเอาปล่อยไปก็ก็คือไม่ได้สนใจ ช่วงใกล้ค่ำครับ เข้าไปอาบน้ำออกมา
อืม
อาบน้ำออกมาแฟนยังหลับอยู่นะ จะมาปลุกให้แฟนไปอาบน้ำ ระหว่างที่เป่าผม ชูดแฟนก็ตะโกนโวยวายมาโอ๊ย มึงออกไปมึงออกไป
อืม
มึงมึงอย่ามาดึงกูมึงออกไป แล้วก็เอามือเนี่ยฝืนกับเตียง เป่าอยู่ก็ตกใจหันไปมอง
เออ
ขาของแฟนข้างที่อยู่ผมบอกว่าอยู่นอกเตียง
อ่าฮะ
มันโดนยกขึ้น
คือยกยกขึ้นมาเอง
ยกขึ้น ขาเดียว
เออ
ยกยกขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็มาหันไปมองเงี้ยอุ้ย ขายกลอยเลยนะ
อืม
ตอนแรกเขานึกว่าแฟนเขาละเมอ
เออ
ไม่ใช่ คุณลองคิดดูว่าโดนยกลอยจนก้นด้านขวาของขาด้านเนี้ย
เออ
มันลอยขึ้นไปเลยอ่ะ ตกใจ ด้วยความเป็นคนไทยมีพระอยู่
เออ
ก็รีบวิ่งเอาเอาพระเนี่ยถอดจากคอแล้วก็ไปแขวน
เออ
ฟึบ แฟนเขารู้สึกตัวตื่นเอาขึ้นมาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจังเลย เหนื่อย น้องผู้หญิงก็คิดมันจะเกิดอะไรขึ้นกับแฟนเขาแต่ตัวแฟนเขาก็เหมือนกับไม่เชื่อนะ
ครับ
คงฝันร้ายเขาบอกว่าเหมือนกับมีระหว่างที่นอนอยู่อ่ะเหมือนเหมือนมีคนมามาลากเขา ลากขาลงจากเตียง แล้วบอกไปด้วยกันไปด้วยกัน เขาบอกเฮ้ยคงจะฝันร้ายแหละ คืนนั้นก็ผ่านพ้นไปแต่วันรุ่งขึ้นแฟนเขากลับลุกจากเตียงไม่ได้ ร่างกายไม่มีแรงครับเหนื่อยอ่อนแรงนอนอยู่บนเตียงทั้งวัน
ครับ
จนถึงวันกลับก็กลับไปที่บ้านของของผู้ชายก็มีบ้านเขานะเขาก็กลับไปอยู่บ้านเขา
ครับ
น้องผู้หญิงก็กลับมาทำงานที่บ้านตัวเองเหมือนเดิม เวลาผ่านไปสองสามวัน แฟนก็โทรเข้ามา ตัวเองไม่ไหวแล้วเนี่ย มันมันรู้สึกไม่สบายมากเลยตอนเนี้ย แบบมาหาที่บ้านหน่อยสิ
เออ
ไม่ไหวจริงๆน้องคนไทยก็ไปหาแฟนเขาที่บ้านน้องผู้หญิงก็ด้วยความแบบเป็นห่วงอะ
ครับ
เป็นอะไรทำไมมันเป็นหนักหรือว่าไปทำอะไรผิดที่อุทยานมาหรือเปล่าวะ
ใช่ ว่าอยู่ดีก็อยู่ดีก็ป่วยอะ
เขาเขาคิดขึ้นมาไง เพราะเป็นตั้งแต่วันนั้นไง
เออ
จนก็ยังไม่ดีขึ้น
ครับ
สุดท้ายไปอยู่ที่บ้านฉันก่อน
อืม
เดี๋ยวไปทำอะไรให้กินกินคงกินข้าวไม่ได้ไปนอนที่บ้านปะ ก็พาแฟนมานอนที่เตียงของตัวเอง
อืม
แล้วก็ ลงไปทำกับข้าวให้กิน อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็พามานอนเพื่อแบบให้เขาดีขึ้น
อืม
อันนี้คือเตียงนะครับนี่คือโต๊ะทำงาน เขาก็เปิดไฟให้มันน้อยที่สุดก็คือไฟบนโต๊ะเท่านั้นเพื่อให้แฟนเขาหลับ
ครับ
ระหว่างที่ทำงานอยู่ อาการเดิมอีกแล้ว เฮ้ยปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู อย่างที่ผมบอกก็เขาเปิดไฟแค่เป็นเหมือนกับโคมไฟอะฮะโคมไฟอ่า
อาเล็ก
หันไปมอง ก็คือเตียงมันอยู่ติดผนัง
ๆ อืม
สมสมมติว่านอนอยู่ อย่างนี้อย่างนี้นอนอย่างนี้นอนนอนขวางอ่ะ ขาโดนกระชากอีกแล้วครับ โดนกระชากขึ้นมาอย่างนี้ฮะ แล้วก็ลากตัดตัดตามมือของแฟนเขาเนี่ยก็ดึงเตียงไว้
ครับ
เฮ้ย เหมือนฝืนสู้กัน
อืม
เขาก็ตกใจคือพยายามจ้องมองดีๆตัวแฟนเนี่ยอยู่บนเตียงคนเดียว แต่เงาที่ทอดออกไปเนี่ย
อืม
มันมีอีกคนนึง
อ๋อ
สูงสูงเลย กำลังลากขาแฟนเขาอยู่
โอ้โฮ เห็นเห็นเป็นเงา
ลาก เป็นเงา
อา
สูงติดเพดานเลย
ครับ
ลากขาแฟนเขาอยู่ไอ้ที่แฟนเขาก็ตะโกนอย่างเดียวออกไปออกไปมึงอย่ามายุ่งกับกูเป็นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาก็ผู้หญิงก็ตกใจ จะจะทำเหมือนเดิมคือเอาพระ
เออ ๆ ๆ
เอาพระไปใส่ที่คอ อ่ะระหว่างนั้นพี่ดูนัดนัดจะดิ้นอยู่เงี้ย
ครับ
น้องเขาก็จะแบบจะเอาสร้อยไปใส่อย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าพี่ต้องสมมติพี่เป็นผู้หญิงนะ
อืม
จะวิ่งเข้าไป ตรงโต๊ะคอมอ่ะ มีเสียงอยู่ข้างหลัง
อืม
ใครบอกให้มึงเอามันมา
คืออะไรอ่ะ
น้องเขาว่าตกใจ
อ่า
ทำอะไรไม่ได้จับมือแฟนตัวเอง
ครับ
แล้วลากวิ่งลงไปเลย
อืม
ลงไปข้างล่างเลย ลงมาข้างล่างเมย์สองคนยืนรออยู่แล้ว ก็บอก ทำอะไรกันน่ะ
อ๋อ
ได้ยินเสียงทะเลาะกันหนักเลย
ครับ
น้องเขาบอกว่าตอนจังหวะที่จับมือแฟนวิ่งออกมาเนี่ย มีเสียงในห้องดังสนั่นหวั่นไหวเลย เป็นเสียงผู้หญิงเสียงหนึ่ง
อ๋อ
เสียงผู้ชายเสียงหนึ่ง
เนอะ
เขาไม่ได้สติฮะหมายถึงว่าเขาไม่ได้ฟังศัพท์เขาแต่จะวิ่งลงมาข้างล่างอย่างเดียว เพื่อนที่เป็นเมดก็เลยบอก เอางี้ ฉันไม่รู้แกไปเจออะไรมานะ
อ่า
แต่ ห้องที่แกนอนข้างบนน่ะ ก่อนหน้านี้
อืม
มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
โดนฆาตกรรม แล้วก็เอาศพเก็บไว้ใต้เตียง
อ่า
ก่อนที่น้องจะย้ายเข้ามา
ครับ
จังหวะที่น้องบอกว่า จะวิ่งกลับไปจับมือแฟนเนี่ย
อืม
ก็เห็นเป็นผู้หญิงยืนอย่างนี้ครับยืนอยู่ข้างหลังเขาตะโกนว่ามึงเอามันมาทำไม
อ่า
ตัวเนี่ยเขาขาวๆอ่ะคือแบบมันเน่าอ่ะ
อืม
แล้วก็มีแบบมาลงแมลงตอมหือวี
อ่า
น้องก็ตกใจวิ่งลากลงไปเลย
ครับ
เขาเลยบอกข้างบนห้องแกเนี่ยเคยมีศพโดนฆาตกรรมแล้วฝังไว้ใต้เตียงแกเขาเอาไปซ่อนไว้
อ๋อ
ช่วงฤดูร้อนศพเลยเน่า
ครับ
ทีนี้น้องก็เลยแบบเฮ้ยกู กูเจอสองตัวเลยเหรอ
เออ
ไม่รู้ทำยังไงโทรกลับมาเมืองไทย
อืม
ขอคำปรึกษาจากญาติผู้ใหญ่ผู้รู้ ว่าเนี่ยแฟนไปทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาบอกเอาอย่างนี้ ในเมื่อเขาเป็นคริสต์เขาอาจจะทำบุญไม่ได้หรืออะไรเงี้ย
อืม
ให้เราทำแทน
ครับ
แล้วเอ่ยเป็นชื่อ
อ่า
ของแฟนว่าทำให้ พยายามทำอยู่ หกเจ็ด วัน ด้วยความสงสัยระหว่างนั้นก็ยังเป็นเป็นหายหายนะแฟนเขาอะ
อ่า
น้องก็ตัดสินใจกลับไปที่เลควูด
ครับ
วิ่งไปเส้นทางเดิมตรงที่แฟนเขาฉี่ แล้วก็ประมาณนี้แหละแต่จำต้นไม่ได้จริงๆมันต้นไม้มันเหมือนกันหมด
ใช่
ถามเจ้าหน้าที่เลย ถามหน่อยว่า บริเวณเนี้ยเขาจำได้ประมาณตรงเนี้ยคือไม่เกินเนี้ย
อ่า
มันเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่า
เคยมีชายผิวสี
ครับ
มาผูกคอตายที่ต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็ตามแฟนเขากลับไปด้วย
อ่า
แล้วที่บ้านเขาก็ยังมีผู้หญิงคนนี้
โอ้โห
อยู่ที่นี่มาพักใหญ่โดยที่น้องเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็แวบไปแวบมานะ
ครับ อืม
แต่ไม่เคยเจอเต็มๆไม่ได้สังเกตบางคืนนอนมีเสียงเดินมั่งกุบกับกุบกับในห้องมี
ครับ เออ
นึกว่าเพื่อน
ครับ
แต่ไม่ได้สังเกตว่าจะมีผู้หญิงเนี่ยอยู่ในห้องอีกคนหนึ่งแล้วเหมือนวิญญาณเขามึงเอามันมาทำไม
เออ
เหมือนกับ อาจจะไม่ชอบกัน
ครับ
ระหว่างเจ้าของที่
อ่า
กับชายผิวสีที่ตามมาด้วย
อื ม
คือเรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ
โอ้โหเหมือนอารมณ์แบบยกกำลังสองเลยนะ
อืม
วิญญาณตนหนึ่งอยู่ในห้อง
ใช่
วิญญาณอีกตนหนึ่งมาจากข้างนอก
ครับ ถูก
ตามมา
อืม
โอ้ยภาพไปตอนที่บอกว่าตอนยกขาขึ้นอ่ะ
ครับ
ละลาก
เราไม่เห็นตัวนะแต่เห็นเป็นเงาอ่ะ
ไม่เห็น เป็นเงา
เป็นเงาอ่ะลองนึกถึงภาพดูนะขายกขึ้นแต่ไม่มีใครจับอ่ะแต่มองไปที่ตรงตรงกำแพงอ่ะเห็นเป็นเงาอ่ะ
ไม่มี ครับ เป็นเงา
โอ้ย
แล้วกำลังดึง
เออนี่หลอนนี่หลอน
แล้วยื้อกันยื้อกันยื้อกันคนนั้นก็ดึงเขาอ่าประมาณนั้น
อันนี้หลอนนี่หลอน นะครับแล้วก็อันนี้ที่ผมตกใจคือตรงที่เมื่อกี้มาตะโกนข้างๆหูอ่ะ
เขาแบบนี้เลยฮะ
เออเราก็โอ้โหเจอเข้าไปเราก็ช็อกเหมือนกันนะ
เขาก็ตั้งสติไม่ได้ครับฟังไม่ได้สับจับมือแฟนวิ่งลงไปเลย
ครับ อืมผมต้องบอกว่าเรื่องของตีตีนั้นดีมากฮะฟังน่ากลัวมากเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ สายนี้ก็เป็นสายเรื่องเล่าต่างประเทศอยู่แล้วนะส่วนช่วงภาพจำลองเหตุการณ์คุณผู้ชมครับอะไร
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหม
ฮะ
มันช่างพิจิตรเหมาะ
ประจวบเหมาะ
ขอบคุณมากครับ ผมเนี่ยฮะ
ครับ
คุยกับพี่ตีตี
ครับ
บอกว่าเฮ้ยเรื่องเกร็ดความรู้เราจะเล่นกันเรื่องเกี่ยวกับอะไรดีพี่ตีฮะ
อ่า
ใกล้ตัวเลย
นี่
ครับ
ใครไปเที่ยวไหนวันหยุดวันหยุดนอนที่ไหนนอนโรงแรม
ถูก
ครับ
มีสิบวิธีปฏิบัติ
อืม
ไปโรงแรมยังไงไม่ต้องเจอผี
อ้าวก็พอดีสินะเพราะว่าภาพจำลองเหตุการณ์ที่เราได้ชมเนี่ยนะฮะจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่โรงแรมฮะ
พอดีสิ ครับ โอ้
เรื่องของโรงแรมหลอนด้วยแล้วก็คืนนี้นะฮะในช่วงแขกรับเชิญยามวิกาลนะฮะเป็นเรื่องราวของคุณส้มอมรานะฮะจะอยู่กับเราที่นี่ครับ
ดีเลย
น่าสนใจใช่ไหมฮะถ้างั้นเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าติดตามมาได้กับภาพจำลองเหตุการณ์ครับ
ครับ